อ่ะนะครับเอ่อเด็กๆครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องการกลั่นนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราทำการเรียนเรื่องของเอ่อการระเหยแห้งกับการตกผลึกไปแล้วนะครับมันเป็นการแยกสารนะครับอีกชนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ครับเด็กๆครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการกลั่นนะครับเด็กๆครับเปิดหนังสือไปหน้าที่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดนะครับเจ็ดสิบเจ็ดครับทีนี้เราจะมาดูอันแรกครับมันจะเป็นคำถามครับเด็กๆครับคำถามนะครับสารเนื้อเดียวเด็กๆดูบนนี้ก็ได้ครับสารเนื้อเดียวหมายถึงสารประกอบ เอ่อด้วยสารเพียงชนิดเดียวถูกหรือผิด
ผิด
ผิดอ่ะนะครับเพราะเพราะว่ามันเป็นอะไรครับลูกมัน มันเป็นสารผสมที่รวมกันเป็นเนื้อเดียวมันไม่ใช่มันไม่ใช่สารเพียง ชนิดเดียวนะครับเราต่อไปครับ สารที่มีจุดเดือดต่ำจะระเหยได้ ยากกว่าสารที่มีจุดเดือดสูง ถูกหรือผิด
ผิด ผิดค่ะ
ผิดเพราะ เพราะ เพราะมันจะระเหยได้อะไรได้ง่ายกว่าอ่ะถูกต้องนะครับต่อไป
ง่ายกว่า
สารละลายที่ประกอบด้วยของเหลวสองชนิดจะไม่สามารถแยก ออกได้โดยการระเหยแห้ง ถูกหรือผิด
ถูกค่ะ
ถูกนะครับเพราะว่ามันจะสามารถระเหยได้โดยวิธีการ การ
กัน
การกลั่นนะครับอ่ะอันนี้คือ เป็นการคำถามนะครับเพื่อให้เราได้เกิดการเรียนรู้ก่อนนะครับต่อไปเด็กครับมาดูครับการกลั่นเด็กๆครับดูหนังสือเลยนะ การกลั่นครับการกลั่นนะครับการกลั่นคือการแยกคือการแยกอะไรลูก แยกสารนะครับสารอะไร
สาร
สาร
สารเนื้อเดียว
สารเนื้อ สารเนื้อตัวทีอ่ะเป็นการแยกสารละลายที่ประกอบด้วย ของเหลว
สองชนิด
สองชนิดหรือ
มากกว่าสองชนิด
ที่มี
จุดเดือดแตกต่างกันออกจากโดย การใช้
โอเคครับดูการใช้ความร้อนนะครับแล้วก็จะมีหลักการ ควบแน่นเข้ามาด้วยนะครับเมื่อ ไอน้ำนะครับเจอความเย็น เกิดการควบแน่นนะครับอ่ะต่อไปครับเด็กครับดูหน้านี้ต่อเลยนะครับ เปิดไปหน้าที่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดนะครับอันนี้เป็นการกลั่นนะครับ เป็นการกลั่นแบบธรรมดานะครับการกลั่นแบบธรรมดาก็เป็นการแยกสารนะครับตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป ออกจากกัน นะครับโดยใช้ จุดเดือดที่แตกต่างกันนะครับถ้าจุดเดือด ต่ำกว่าก็จะเกิดการแยกตัวออกก่อนนะครับแล้วก็จุดเดือดสูงจะออกที่หลังนะครับอย่างเช่นนะครับตัวอย่างครับ การกลั่นน้ำเกลือ การกลั่นน้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือ นะครับน้ำรวมกับน้ำเกลือกลายเป็นสารละลายน้ำเกลือหรือว่าสารละลายโซเดียม คลอไรด์นะครับ ทีนี้เกลือ กับน้ำเนี่ยน้ำจะมีจุดเดือดเท่าไหร่
หนึ่งร้อยองศาเซลเซียส
โอเคครับและเกลือล่ะลูก หนึ่งพัน
หนึ่งพัน ร้อยสิบสามองศาเซลเซียส
นะครับ ทีนี้ถ้าจุดเดือดมันต่างกันนะครับจุดเดือดมันต่างกันเนี่ย จุดที่ต่ำกว่าจะเกิดการ หลุดออกก่อน นะครับนะครับเหมือนกับตัวอย่างครับตัวอย่างกิจกรรมของวันนี้ครับกิจกรรมการทดลองหน้าที่ หน้าที่ เจ็ดสิบ
สิบเก้า
เจ็ดสิบเก้านะครับ อ่าดูเลยนะครับนะครับต่อไปครับจะเป็นกิจกรรมการ การกลั่นแบบธรรมดานะครับ จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้นะครับเพื่อเป็นการ แยกน้ำออกจากสารละลายนะครับโดยวิธีการกลั่นแบบธรรมดานะครับอุปกรณ์ของเราก็จะมีตามภาพนะครับอันนี้คือ เราติดตั้งไว้แล้วนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ อันนี้จะเป็น ฐานนะครับแล้วก็จะเป็นตัวจับนะครับ ตัวจับหลอดทดลองนะครับอันนี้คือหลอดทดลองนะครับอันนี้คือ เทอร์โมมิเตอร์นะครับอันนี้คือสายยางนะครับสายยางธรรมดานะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น หลอดทดลองอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็จะมี น้ำอันนี้เป็นน้ำเย็นนะครับ น้ำเย็นเพื่อที่จะช่วยในการ ควบแน่น นะครับควบแน่นก็ได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็จะมีตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับ อ่านะครับวิธีทำเราก็จะทำการ เตรียมสารละลายโซเดียม คลอไรด์ก่อนนะครับโดยการผสมเกลือลงไปนะครับแล้วเราก็จะทำการ เทตัวนี้ลงไปใน หลอดทดลองนะครับจากนั้นเราทำการจุดไฟ นะครับ อ่าเดี๋ยวขอ นักเรียนหนึ่งคนนะครับช่วยทำการทดลองนะครับ โอเคครับทีนี้เราจะมาทำการทดลองนะครับลองดูซิว่าเอ่อเราจะทำแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเชิญผู้ช่วยครับอ่ะเชิญเลยครับ อ่ะเดี๋ยวให้จุดไฟนะครับในตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับ อ่ะโอเคครับขอบคุณครับอ่ะทีนี้หนูก็ ดันเข้าไปเลยลูก โอเคครับ อ่ะนะครับทีนี้โอเคครับทีนี้เราจะดูว่านะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับจะเกิดอะไรบ้างครับดูที่อุณหภูมิลูกนะครับตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ลูก ดูสิครับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดครับ
โอเคครับยี่สิบแปดองศานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวดูซิครับว่าถ้าเราต้มไปเรื่อยๆเนี่ยอุณหภูมิจะเพิ่มไปเท่าไหร่นะครับตอนนี้เท่าไหร่ละ
สามสิบครับ
อ่าสามสิบนะครับสามสิบน้ำเดือดที่เท่าไหร่นะ หนึ่งอะไรลูก หนึ่งร้อยนะครับเดี๋ยวดูซิว่าถ้าน้ำเดือดที่หนึ่งร้อยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับมันจะมีอะไรออกมาไหม นะครับตรงนี้นะลูกนะครับต้องใช้เวลาอีก สักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคครับทีนี้เราจะมาดูต่อนะครับตอนนี้น้ำนะครับเป็นไงเกิดอะไรขึ้นเด็กๆมีอะไรลูกมีอะไร มีฟองมีฟองเรียกว่าการอะไรครับการ การเดือดนะครับการเดือดอ่าอันนี้คือการเดือดนะลูกทีนี้เดือดเสร็จปั๊บอะไรเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น นะครับเกิดไอน้ำขึ้นนะครับเออไอน้ำขึ้นแล้วมันก็จะอะไรลูก มันก็จะอะไร เห็นไหมครับเห็นควันไหมเห็นควันไหม ค่อยๆค่อยๆมาแล้วใช่ไหมครับ ค่อยๆมาแล้ว เห็นไหมครับนี่เห็นไหม ค่อยๆค่อยๆแล้วมันก็จะมาเจอกับอะไรครับ
น้ำเย็น
น้ำเย็นนะครับ ไอน้ำเมื่อเจอกับความเย็นจะจะเกิดอะไรขึ้น การควบแน่นนะครับควบแน่นกลายเป็นอะไร กลายเป็นอะไร กลายเป็น หยดอะไรลูก หยดน้ำนะครับหยดน้ำนะครับ นะครับอันนี้เขาเรียกว่าการการกลั่นนะครับส่วนเกลือครับก็จะมีอยู่ในนี้แต่ว่าเกลือเนี่ยจะยังไม่ ไม่ไม่ระเหยออกมาเพราะว่าเกลือเนี่ยจุดเดือดมันจะสูงกว่า จุดเดือดสูงกว่าน้ำนะครับน้ำจุดเดือดต่ำกว่ามันก็จะออกมาก่อนนะครับอันนี้คืออันนี้คือการแยกการแยกสารละลาย นะครับการแยกสารละลายนะครับ อ่ะโอเคครับอันนี้คือ นะครับเดี๋ยวมันก็จะออกมาในนี้นะครับอันนี้ก็จะมี มี มี อะไรลูก มีน้ำนะครับออกมานะครับ เริ่มมีแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหม อ่านะครับ หลักการนี้ครับเอาไว้แยกสารละลายนะลูกเวลาหนู ไปติดเกาะนะครับเด็กๆก็สามารถแยกน้ำจืด ออกจากน้ำน้ำเค็มได้นะลูกเวลาติดเกาะนะครับ อ่าโอเคครับอันนี้คือเห็นไหมลูกเห็นไหม เห็นเนาะโอเคครับ เห็นไหมครับอันนี้โหกำลังเดือดมากเลย นะครับนี่นี่นะครับอันนี้คือน้ำจืดนะครับน้ำจืด โอเคครับ อ่าโอเคครับอ่ะอันนี้คือ การ การกลั่นนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวทำการ สรุป กิจกรรม นะครับกิจกรรมการ ทดลองของวันนี้นะครับวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรลูกการอะไร
การกลั่น
การกลั่นนะครับการกลั่นเป็นอะไรลูกเป็นการแยกอะไร เป็นการแยก สารประกอบอะไรครับ สารประกอบอะไร
ความร้อน
นะครับสารประกอบ สารประกอบที่มีตั้งแต่สอง
สารชนิด
ชนิดขึ้นไปนะครับ นะครับ แยกออกจากกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับนะครับเวลาดับนะครับใช้ ใช้อันนี้ครอบไปเลยนะครับโอเคนะครับ อ่ะโอเคครับอ่ะทีนี้เราได้แล้วเนาะโอ้ได้เยอะเลย นะครับ อ่ะโอเคครับอันนี้คือ การการกลั่นนะครับการกลั่นเป็นการแยกสารละลายนะครับที่มันรวมกันอยู่พูดง่ายๆ นะครับที่มีจุดเดือดต่างกันนะครับแยกออกจากกันนะครับโดยการใช้ความอะไร
ความร้อน
ความ ความร้อนนะครับ อ่ะอันนี้ก็ เป็นการ เป็นการแยกสารอีกชนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปครับก็จะเป็นการแยกสารอีกชนิดหนึ่งนะครับน่าจะเป็นการเกี่ยวกับการแยกสารแบบโครมาโตกราฟีนะครับซึ่งเดี๋ยวครั้งต่อไปเราก็จะมาเรียนต่ออ่ะโอเคครับเอ่อเมื่อเราสรุปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำ ใบงาน กันนะครับนะครับใบงานเรื่องการกลั่นนะครับเเดี๋ยวให้เด็กๆทำนะครับ อ่ะเด็กๆช่วยกันแจกนะลูก
แจกเพื่อนเลย
แจกเพื่อนนะครับ อ่ะแจกเพื่อนข้างหลังด้วย อ่ะอันนี้เป็นการเป็นใบงานเรื่องการกลั่นนะครับนะครับนี่ การกลั่นการกลั่นธรรมดานะครับเป็นยังไงแล้วก็มีขั้นตอนการกระบวนการการกลั่นนะครับมีหมายเลขต่างๆนะครับ แล้วก็มี มีการเรียงลำดับด้วยนะครับว่า อันไหนเป็นอะไรบ้างนะครับแล้วก็ให้เด็กทำมานะครับแล้วก็ส่งคุณครู ในคาบต่อไปนะครับ อ่านะครับสำหรับวันนี้ก็คุณครูก็ นะครับขอไว้เพียงเท่านี้เนาะนะครับอ่ะ ครับผม